สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะมาพูดเรื่องของ NVIDIA Geforce GTX 1080 Founder Edition นะครับ ที่เห็นอยู่ ตรงหน้าตอนนี้ก็ เป็นการ อะไรนะ ระบบอยู่ในช่วง idle นะครับ กินไฟก็ประมาณ 66 วัตต์ เดี๋ยวถอยมาให้ดู นี่ ชัดๆนะครับ เขียวๆ bling นะครับ Geforce GTX 1080 ตอนนี้ มันทำงานอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่ เดี๋ยวลองมาดูกันนะ โอเคครับนี่ระบบที่ทดสอบ คร่าวๆแล้วกันนะครับ Core i7 6700K วิ่งเดิมๆนะครับ แรม Corsair 4200 8 GB นะครับ DDR4 ก็วิ่งตาม XMP นะครับ Mainboard ASRock Z170 OC Formula ตัวเดิมนะครับ ชุดน้ำก็ Silverstone Power Supply ก็นี่เลยนะครับ Hall of Fame 1,200 วัตต์นะครับ เมื่อกี้ไฟ idle เห็นไปแล้วว่า 66 วัตต์นะครับ ตอนนี้ก็เงียบๆพัดลมอยู่ auto เดี๋ยวอาจจะสั่นนิดนึงเพราะผมต้องถือมือถือมือเดียวนะครับ มาดูตรงนี้ดีกว่านี่นะณตอนนี้นะครับOC อยู่นี่ นะครับ ดู clock ที่นี่ก่อนนะครับ ตอนนี้ GPU 1,800นะครับ boost 1934 boost จริงที่เท่าไหร่ เดี๋ยวลองมาดู นี่ โอเค ตามนี้ 2.1 กิก นะครับ เดี๋ยวให้ดูสักหน่อยหนึ่ง มันไม่ได้นิ่งอยู่ที่ 2.1 กิกตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเรื่องของการจัดการพลังงาน เรื่องของ power target NVIDIA เขามีการปรับตั้งมา ในลักษณะที่ให้มันแบบแปรผันไปตามอุณหภูมิไปผันกันไปตามการใช้พลังงานนะครับ ก็ลองดูนี่นะครับ ก็จะเห็นว่าลดแล้วนะครับ เหลือ 2088 ก็คือโดยเฉลี่ยโดยประมาณก็อยู่ใกล้ๆ 2.1 จิกนะครับ พัดลม ทำงานอยู่ที่ประมาณ 1,400 กว่ารอบ 37% นะครับ boost ด้านหน้าที่โชว์ครับ 1,934 โอไปที่ 1,807 นะครับ memory แรม 1,351 นะครับ ก็เพิ่มไปอีก100ถือว่าเพิ่มไปอีก 400 ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ 5,400 effective นะนี่ดู temp ก็ 63 นะครับ เพราะว่า GPU โหลด 100% อยู่ได้ โอเค burn อย่างนี้อยู่ได้พักใหญ่แล้ว ลองมาดูเกมดีกว่านะ เอาชัดๆ benchmark เดี๋ยวค่อยมาดูที่หลัง เปิดไว้งี้แล้วกัน เดี๋ยวให้ดูว่ามันทำงานยังไงนะครับ เอาเกมอะไรดีTomb Raider ไหม มาดูน้องลอร่า เด้งดึงเด้งดึงนะครับ ตูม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  โอเค option ให้ดูกันดีกว่า นี่นะครับ ก็เว้นที่ DX12 Full Screen นะครับNVIDIA GTX 1080 4K งานนี้ต้อง 4K SSAA 4X นะครับดูกราฟิก กราฟิกจัดหนัก very high นะครับ AF16X high high very high very high HBOA เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มครบทุกอย่างนะครับ เรามาดูว่า จะได้ frame rate เท่าไหร่ โอเค play ถอยออกมานิดนึงนี่ซูม manual สุดๆนะครับ ซูมมือ อาจจะสั่นหน่อยนึง3 นาทีกว่า เดี๋ยวพยายามจะทำยังไงให้มันสั้นๆ โอเค ถึงละ ก็เช็คอีกทีนึงแล้วกันนะ option กราฟิกเพื่อความชัวร์นี่นะครับ ตามนี้ อือฮึ นี่นะ ตามนี้นะ ตามนี้ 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 โอเค back display แพ็คเอานะไม่เกี่ยว นี่นะ 4K 4K 1080 60 Hz SLA off โอเคไป benchmark เลย ไม่อยากให้มันนาน แป๊บstart benchmark จัดไป อันนี้เป็น DX12 มันไม่มี on screen นะครับ on screen display OSD โชว์ไม่ได้ว่า frame rate อะไรเท่าไหร่ยังไงครับเดี๋ยวดูไป เพลินๆก่อนแล้วกันอ่าฮะ อาจจะยาวนิดนึง เพราะตอนนี้กำลังจะ5 นาที เนี่ยเดี๋ยวถอยออกมาอีกนิดนึง ถอยออกมาอีกนิดนึงนี่ ก็ดิบๆอย่างนี้แหละนะครับ อย่าว่ากันนะครับ อันนี้ก็เป็น ผลงาน ASUS Zenfone Zoom นะครับ อันนี้ โชว์ผลงานเอาให้ดูถ้าอยากรู้ว่าถ่ายกับอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นฉาก อะไรแล้วนะ ฉากซีเรียใช่ไหมครับ อันนี้ฉาก forest นะครับ เที่ยวป่าน้ำตก จะได้นะเป็นซูมตัวนี้มันถ่าย 60 frame per sec ไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่ามีมือถือตัวที่ไม่แพงมาก ที่ถ่ายแบบ Full HD 1080 Full HD 1080 ที่ 60 Hz ได้บ้าง นี่ frame rate มาแล้วนะครับก็นี่ตามนี้เลย เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆเนี่ยซูมมือ manual สุดๆแล้วนะครับ นี่ Mountain Peak นะครับ Minimum 14.41 นะครับ Average 27 Max 38 ซีเรีย Min 15 Average 18 Max 23 Geo ในป่าวัลเล่นะครับ min 15 average 19 max 28 โดยรวมออกมา 22 กว่า นี่ที่ 4K ปรับสุดทุกอย่างนะครับ วิ่งอยู่เท่าไหร่เมื่อกี้ 2.1 จิก stable ห้องไม่แอร์นะครับให้ดูการ์ดอีกทีหนึ่ง ห้องไม่แอร์นะครับ เสียงก็ไม่ได้เร่งขึ้น นะพัดลมก็ไม่ได้หวีดนรกนะงานนี้ผมว่า 1080 ของเขาดีจริงนะครับลากยาวๆ 2.1 จิก ห้องร้อนๆ ตอนนี้ผมปิดพัดลมด้วยไม่ให้มีเสียงลมเข้ามือถือ นั่งร้อนเลยเนี่ยผม แต่การ์ดอยู่ได้นะครับ ดูเขียวๆนี่ลืมเปลี่ยนโหมดที่น่าจะให้มันแบบ ปี๊ดๆไปตามจังหวะเพลงนะครับไม่รู้ใครเคยเล่นไหมว่าบางคนอาจจะไม่เคยรู้มั้งว่าไอ้ไฟเขียวๆข้างบนเนี่ยใช้ Geforce Experience เปลี่ยนโหมดได้นะครับ ให้มันปี๊ดปี๊ดปี๊ดตามเพลงหรือจะหายใจ breathing หรือจะให้กระพริบหรือให้โหลดตามอุณหภูมิเปลี่ยนได้ทุกอย่างนะครับ ใช้ Geforce Experience โอเค เดี๋ยวผมตัดวิดีโอนี้ก่อนดีกว่า 7 นาทีแล้ว เดี๋ยวค่อยมาดูในโหมด Direct 11 ที่มี frame rate อะไรอย่างนี้นะครับโอเคเมื่อกี้ลืมให้ดูการใช้ไฟ เดี๋ยวมาดูเทปหน้าดีกว่านะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ